ในมือท่านมีก้อนหินอยู่หรือเปล่า เคยลองสังเกตดูไหมครับว่า ในชีวิตที่ผ่านมาของเราแต่ละคน เราต่างเผลอเก็บก้อนหินก้อนเล็กก้อนน้อยไว้ในมือโดยไม่รู้ตัว ก้อนหินที่ว่านี้อาจเป็นคำพูดของใครบางคนที่เคยทำร้ายจิตใจเรา อาจจะเป็นความผิดหวังในอดีต เรื่องที่เรายังคงเสียดายและนึกถึงอยู่ซ้ำๆ หรืออาจจะเป็นความคาดหวังหนักๆ ที่เราแบกไว้บนบ่า ว่าเราต้องเป็นอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ ก้อนหินเหล่านี้ ตอนแรกมันอาจจะดูเล็กน้อยนะครับ แต่พอเรากำมันไว้แน่นๆ และถือมันไว้นานๆ เป็นวัน เป็นเดือน เป็นปี มือของเราก็เริ่มเมื่อย เริ่มล้า และเจ็บปวดในที่สุด แต่เชื่อไหมครับว่า ความสุขง่ายๆ อาจเริ่มต้นแค่การเลือกที่จะค่อยๆ คลายมือของเราออก แล้ววางมันลง
วันนี้เราจะมาดูกันอย่างจริงจังครับ ว่าก้อนหิน3ก้อนแรกที่สำคัญ ที่หากเราวางลงได้เมื่อไหร่ ชีวิตในวัยนี้ของเราจะเบาสบายขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ มีอะไรบ้าง ก้อนที่1คืออดีตที่แก้ไขไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดในการงานคำพูดที่เคยพลั้งปากไปกับคนที่เรารัก หรือโอกาสดีๆ ที่เคยปล่อยให้หลุดลอยไป เรื่องราวเหล่านี้มักจะวนกลับมาทักทายเราในเวลาที่เงียบๆใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็คือการวนคิดถึงเรื่องเก่าๆ ก็เหมือนกับการนั่งดูหนังเรื่องเดิม ที่จบแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีแต่จะเหนื่อยใจและเสียเวลาปัจจุบันไปเปล่าๆครับ วันนี้เราลองให้อภัยตัวเองนะครับ แล้วบอกกับตัวเองเบาๆในใจว่า เรื่องนั้นมันจบไปแล้ว เราทำดีที่สุดในตอนนั้นแล้ว การยอมรับความจริงคือก้าวแรกของการวางอดีตครับ ก่อนที่2คือความคาดหวังในตัวผู้อื่นครับ ข้อนี้อาจจะวางยากสักหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความคาดหวังในตัวลูกหลาน ว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้น ต้องมีชีวิตแบบนี้เหมือนที่เราคิด ความจริงก็คือ ทุกคนต่างมีเส้นทางและบทเรียนเป็นของตัวเองครับ การวางความคาดหวังของเราลง ไม่ใช่การไม่รักไม่ห่วงใยนะครับ แต่คือการมอบความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคืออิสระที่จะให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาเอง และมันก็คือการมอบอิสระให้ใจเราเช่นกัน จากที่เคยเฝ้ามองด้วยความกังวล ลองเปลี่ยนเป็นการเฝ้ามองด้วยความเชื่อใจดูนะครับ และก้อนที่ 3 คือคำพูดและคำตัดสินของคนอื่นครับ เราอยู่ในสังคม เป็นธรรมดาที่ต้องมีคนวิจารณ์ มีคนไม่เข้าใจ หรือมองเราในแง่ลบ แต่ในวัยนี้ เราผ่านโลกมามากพอที่จะรู้แล้วว่า เราไม่สามารถทำให้ทุกคนบนโลกนี้พอใจได้ สิ่งสำคัญกว่าเสียงของคนอื่นก็คือ เสียงในใจของเราเองต่างหาก หากมีคำพูดไหนที่บั่นทอนจิตใจ ให้ลองมองมันเหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปครับ มองมัน รับรู้ แล้วก็ปล่อยให้มันลอยผ่านไปโดยไม่เก็บมาใส่ใจ ลองทบทวนดูนะครับ อดีตที่ผ่านไป ความคาดหวังที่หนักอึ้ง และคำพูดของใครต่อใคร การปล่อยวางสิ่งเหล่านี้คือการฝึกฝนครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้สำเร็จในวันเดียว ค่อยๆ เริ่มจากก้อนที่เรารู้สึกว่าวางง่ายที่สุดก่อน แล้วท่านจะพบว่า แค่ใจเราเบาลงนิดเดียว ความสุขก็เพิ่มขึ้นมากมายแล้วครับ ในครั้งหน้า ผมจะมาชวนทุกท่านมาลงมือปฏิบัติไปด้วยกัน กับคลิปเสียงนำภาวนาที่จะช่วยให้ใจของเราสงบและปล่อยวางได้ง่ายขึ้นอย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ